สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับ มาเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราได้แนวทางการแก้ไขปัญหาของเราแล้วนะครับ แต่มันมีทางเลือกหลายทางนะครับ เราควรจะใช้วิธีการไหนดีในการเลือกว่าทางเลือกไหนจะดีที่สุดสำหรับองค์กร ทางเลือกไหนจะดีที่สุดสำหรับการแก้ไขปัญหานั้นๆนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคง่ายๆที่ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถคัดกรองแนวทางที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาได้นะครับ เทคนิคนี้เรียกว่า Priority Matrix นะครับ เป็นเทคนิคที่ใช้ในการตัดสินใจเลือกแนวทางที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาการทำงานของเรานะครับ ในตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าเรามีตัวเลือกมากมายในการที่เราจะใช้การแก้ปัญหานะครับ และเราจะใช้วิธีการไหนดีถึงจะเรียกว่าช่วยให้ได้ทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด ก็จะมีสองแกนนะครับที่ใช้ในการเลือกก็คือแกน Impact คือแกนแนวตั้งนะครับ บ่งบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีต่างๆนั้นเป็นเท่าไหร่ ส่วนแกนแนวนอนเป็นเหมือนความพยายามเป็นการลงทุนเข้าไปเป็น Input ที่ต้องใส่เข้าไปว่าใส่ไปมากหรือน้อย ตัวนี้เรียกว่าความพยายาม effort นะครับ หรือเรียกว่า input ก็ได้นะ ส่วนแนวตั้งที่บอกว่าเป็น impact เป็นผลกระทบ หรือเรียกว่า output ก็ได้นะครับ เป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการแก้ไขปัญหานั้นๆ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ในการทำงานของเรานั้นเรามีแผนที่เราจะเลือกในการแก้ไขปัญหาของเรานั้นอยู่หลายแผนด้วยกัน ดูตัวอย่างแผน A นะครับ แผน A เนี่ยใช้ความพยายามหรือใช้ input เนี่ยสามแต่ให้ผลลัพธ์แปด เห็นไหมฮะ แผน A เนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็มีความพยายามน้อย ในขณะที่แผน D ใช้ความพยายามสามเท่ากันแต่ให้ผลได้แค่สี่ จะเห็นว่าเราสามารถตัด แผน D ทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าแผน A นั้นให้ผลที่ดีกว่า แล้วก็มีความพยายามที่เท่ากัน จะเห็นว่าแผน A ได้แล้ว แล้วก็ตัดแผน D ทิ้งได้เลยนะ ส่วนแผน B เป็นแผนที่นะครับ แผนที่ใช้ความพยายามสี่ แต่ให้ผลลัพธ์นั้นน้อยกว่าแผน A จะเห็นว่าแผน B ก็ไม่ใช่แผนที่ดี ถ้าเทียบกับแผน A นะครับ ตอนนี้แผน A เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกนะครับ เพราะว่าให้ผลลัพธ์ได้แปด แต่ใช้ความพยายามแค่สาม คราวนี้มาดูแผน E กันบ้างครับ แผน E เนี่ยเป็นแผนที่ใช้ความพยายามหก ใช้ Input เยอะมากนะครับ แต่ให้ผลลัพธ์แค่สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกเลยที่ควรต้องตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าใช้ความพยายามเยอะมาก แต่ให้ผลลัพธ์ที่น้อยมาก แผน E เนี่ยก็ตัดทิ้งได้เลย คราวนี้มาดูแผน C ครับ แผนที่เหลืออีกแผนหนึ่งใช้ความพยายามแปดนะครับ แต่ให้ผลลัพธ์เก้า ให้ผลลัพธ์ที่สูงที่สุดเลย แต่ต้องใช้ความพยายามมาก ใช้ Input เยอะนะครับ ก็มีแผน C ที่ให้ผลลัพธ์สูงที่สุด ตอนนี้เราก็มีสองทางเลือกนะครับ ที่เหมาะสมที่สุดก็คือแผน A กับแผน C นะครับที่ยังไม่สามารถตัดได้ คราวนี้ถ้าเราจะเลือกแผนไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพึงพอใจกับผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราพอใจที่ผลลัพธ์ แปด เราก็เลือกแผน A ได้เลยนะครับ เพราะว่าสามารถทำได้ง่าย เรียกว่า Quick Win เลย สามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าองค์กรอยากได้ผลลัพธ์ เก้า คือเป้าหมายที่ต้องการทำให้สำเร็จ ก็อาจต้องมาดูแผน C นะครับ ที่ต้องใช้ความพยายามมากหน่อย อาจจะเรียกว่าเป็น Major Project ที่ต้องใช้ความพยายามใช้เวลาในการแก้ไขปัญหานะครับ ก็สามารถเลือกแผน C ได้เช่นกันนะครับ คราวนี้เราแบ่งออกเป็น สี่ ช่องอย่างที่บอกนะครับ ว่าในกรณีที่เราไปพิจารณางานของเราในอนาคตนะครับ เมื่อแบ่งออกเป็นแนวตั้งเนี่ยเป็น Output เป็น Impact แล้ว แนวนอนเป็นความพยายามเป็น Input แล้ว เมื่อเราแบ่งเป็น สอง ด้านนะ เราก็จะได้หมด สี่ กล่องด้วยกันนะครับ กล่องที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่า Quick Win นะครับ ก็คือใช้ความพยายามน้อยและได้ผลดีนะครับ กล่องที่สองก็คือใช้ความพยายามมากแล้วก็ได้ผลมากนะครับ อาจต้องใช้โปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนกล่องที่สามนะครับ กล่องนี้ก็ให้ผลน้อยแล้วก็พยายามน้อยนะครับ ก็เอาไว้ทำง่ายๆก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีวิธีการไหนที่เหมาะสม เพื่อให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนกล่องสุดท้ายตัวนี้เนี่ยไม่ควรจะอยู่ในการเลือกเลยนะครับ เพราะว่าใช้ความพยายามมากแต่ให้ผลลัพธ์ที่น้อยมากนะครับ เป็นงานที่ยากเลยนะครับ ถ้าอยู่ในส่วนนี้ก็อาจจะต้องหาวิธีการใหม่นะครับ เพื่อจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า แล้วก็ใช้ความพยายามที่น้อยกว่านะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของการใช้เทคนิค Priority Matrix นะครับ ในการเลือกว่าเราจะใช้วิธีการไหนดี ถึงจะทำให้การแก้ไขปัญหาของเรานั้นถูกเลือกอย่างเหมาะสมนะครับ แนวทางเลือกที่ดีนั้นก็ควรจะเป็นตัว Quick Win นะครับ ก็คือว่าสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วกับ Major Project นะครับ ที่อาจจะใช้ความพยายามมากหน่อย แต่ได้ผลลัพธ์มากหน่อยนะครับ ก็คือตัวด้านบนเนี่ยเป็นตัวที่ควรอยู่ในตัวเลือกของเรานะครับ แต่ถ้าตัวด้านล่างเนี่ยก็เป็นตัวที่ถ้าอยู่ในตรงนี้เนี่ยคงต้องหาวิธีการใหม่ๆที่ดีกว่านี้ในการแก้ไขปัญหานะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ ลองไปใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ เรียกว่า Priority Matrix เอาไว้เลือกตัดสินใจแนวทางที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาครับ